เป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้หญิงมากๆ แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงเป็นอันดับต้นๆ มะเร็งปากมดลูกนะครับคือเป็นมะเร็งที่เจอได้เยอะมาก แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงเป็นอันดับต้นๆ เป็นเรื่องใกล้ตัวของผู้หญิงมากๆ มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง สาเหตุหลักจะเป็นเชื้อไวรัสนะครับตัว HPV คือตัวนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก อย่างอื่นก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะครับ เพราะว่าตัว HPV มันจะมาจากเพศสัมพันธ์ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อย่างอื่นรองลงมาจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับ การที่เราใช้ยาคุมเป็นเวลานาน การที่บางคนแบบไม่ได้ไปตรวจภายในตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ คือพวกนี้ถ้าเราตรวจแล้วเจอเร็ว มันจะรักษาได้เร็ว ส่วนเรื่องของไวรัสปัจจุบันนี้ก็มีการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันมะเร็งปากมดลูก ซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงไปได้มาก มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเจอค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ผู้หญิงทุกท่านนะครับหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพนะครับเรื่องของการเลือกทานอาหารการออกกำลังกายนะครับ การสังเกตอาการแล้วก็ไปตรวจภายในเป็นประจำนะครับ